เอาละครับ ทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้ฟัง intro มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาแรกของเรากันบ้างนะครับ เนื้อหาแรกของเราก็คือลำดับเลขคณิตนั่นเองนะ ลำดับเลขคณิตเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ มันก็คือลำดับชนิดหนึ่ง ที่มีที่ห่างเท่าๆกันนะครับ เช่น สอง สี่ หก แปด สิบ แบบนี้ครับ ห่างเท่าๆกันนะครับ เป็นลำดับเลขคณิตนะฮะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ แบบนี้ก็ห่างเท่าๆกันครับ เป็นลำดับเลขคณิตนะ แต่ถ้าเกิดเป็น หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า แบบเนี้ยห่างไม่เท่ากัน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อ่ะ ห่างแบบนี้ แบบนี้ไม่ใช่ลำดับเลขคณิต แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตอย่างที่ทราบจะมี ตัวเนี้ยที่ห่างเท่ากันเนี่ย เราจะเรียกมันว่าผลต่างร่วม ผลต่างร่วม หลังจากนี้ครูจะขอใช้อักษรย่อของมันก็คือ D แล้วกันนะครับ ผลต่างร่วมก็คือ D นะ นั่นหมายความว่าครูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของพจน์ เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆได้แบบนี้ครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ได้ นะครับ และระยะห่างของมันจะต้องห่างเท่ากับ D แบบนี้ครับ ห่างไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเคนะ อ่ะ จากตรงนี้ขอ copy เอาไปขึ้นหน้าใหม่แล้วกัน อ่ะ แบบนี้นะ นั่นหมายความว่าครูสามารถเขียน เอ หนึ่ง แบบนี้ เขียนรูปแบบความสัมพันธ์ของมันได้นะครับ เอ หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง อ่า อันนี้ไม่สงสัย เอ สอง เอ สอง ก็เกิดจาก เอ หนึ่ง ตัวเนี้ย แล้วก็บวกกับผลต่างร่วมนั่นเอง แสดงว่า เอ สอง ก็จะเขียนได้ว่า เอ หนึ่ง บวกกับ D แบบนี้ครับ เอ สาม ล่ะ เอ สาม ตัวนี้ก็เกิดจาก เอ สอง ตัวนี้บวกกับ D ตัวนี้ ก็จะเท่ากับ เอ สอง บวกกับ D นอกจากนั้น เอ สอง เนี่ยสามารถแยกออกมาได้อีกคือ เอ หนึ่ง บวก D ใช่ไหม แสดงว่า เอ สอง ครูเขียนใหม่เป็น เอ หนึ่ง บวก D แล้วก็บวก D แบบนี้ ดังนั้นครูขอยุบรวมกันเลยเนาะ D บวก D ก็เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี แบบนี้ครับ โอเคนะ ดังนั้น เอ สี่ ก็จะเท่ากับ เอ สาม บวก D หรือ เอ สอง แล้วก็บวก สอง ดี นั่นเอง มองแบบนี้ก็ได้ เอ สี่ เนี่ยเกิดจาก เอ สอง เนี่ยแล้วก็บวก D หนึ่ง ตัวบวก D อีกหนึ่งตัว ก็คือบวก D สอง ตัวนั่นเองนะครับ เอาละ หรือพูดถึง เอ หนึ่ง แล้วก็บวกมา สาม ดี แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ ไม่งงนะ เอ ห้า ครับ อ่า ตัวสุดท้ายแล้วกัน เอ ห้า เท่ากับ เอ สี่ บวก D เท่ากับ เอ สาม บวก สอง ดี เท่ากับ เอ สอง บวก สาม ดี และเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี แบบนี้ เราจะสังเกตเห็นอะไรความ เราจะเห็น pattern ของมันใช่ไหม pattern ของมันคือ เอ ห้า เนี่ย สังเกตให้ดีตัวห้อย A เนี่ยคือสี่ใช่ไหม แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า D คือหนึ่งใช่ไหม สองตัวเนี้ยจะต้องบวกกันแล้วได้ห้า เห็นไหมครับ สองตัวเนี้ยตัวห้อย A แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า D ก็ต้องบวกกันเป็นห้า เห็นไหม สอง สาม บวกกันเป็นห้า หรือหนึ่งกับสี่บวกกันเป็นห้า แบบนี้ นี่คือ pattern ของมัน แม้กระทั่ง เอ สี่ สังเกตว่าตัวห้อยกับหน้าสัมประสิทธิ์หน้า D เนี่ย เห็นไหมเป็นหนึ่ง สามกับหนึ่งก็บวกกันเป็นสี่ ตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมก็บวกกันเป็นสี่ หนึ่งกับสามก็บวกกันเป็นสี่ ดังนั้นเรามีคำถามมาง่ายๆเลยนะครับ คำถามง่ายๆซึ่งน่าจะตอบกันได้ ถามว่า เอ สิบแปด ก็จะต้องเท่ากับ เอ แปด บวกอะไร บวก สิบ ดี นั่นเอง เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย ดังนั้นครับ จากตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นสูตรได้นะครับ ในการหา เอ เอ็น หรือการหาพจน์ทั่วไปนะครับ จะได้ว่า เอ เอ็น หรือพจน์ทั่วไปก็จะเท่ากับ ครูขอเอาตัวที่ฮอตฮิตที่สุดไปเขียนแล้วกันนะครับ ครูเอาตัวสุดท้ายก็คือขึ้นด้วย เอ หนึ่ง นะครับ มาเขียนแล้วกัน บวกกับอะไรครับ อย่างที่ทราบตัวนี้จะต้องบวกสัมประสิทธิ์หน้า D เนี่ย แล้วต้องเท่ากับ n มันก็ต้องเป็น n ลบหนึ่งแน่นอนใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ a หนึ่งเท่ากับ n ลบหนึ่ง d นะ an ก็สามารถขึ้นต้นด้วย a สองได้เหมือนกัน บวก n ลบสอง d แบบนี้ก็ได้นะ หรือเป็น a สามเท่ากับ n ลบ เออโทษทีฮะ a สามบวก n ลบสาม d แบบนี้ครับ อ่ะ เขียนคร่าวๆแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เห็นไหมครับ นี่ก็คือแบบรูปตัวหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นมาดูโจทย์ข้อแรกของเรานะครับ มาดูโจทย์กันเลยง่ายมากเลยนะฮะ พจน์ที่หนึ่งและสิบมีค่าเท่ากับสามและสามสิบตามลำดับนะครับ โอ้โห พจน์ที่หนึ่งในที่นี้ก็คือ เอ หนึ่ง นั่นเอง และพจน์ที่สิบก็คือ เอ สิบ นั่นเอง โดยโจทย์บอกว่า เอ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับสามและ เอ สิบ เนี่ยเท่ากับสามสิบ โจทย์ให้หาอะไรฮะ โจทย์ให้หา เอ ห้าสิบ โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนั้น อย่างที่ทราบ เราสามารถขึ้นได้เลยว่า เอ ห้าสิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่สิบเก้า ดี ใช่ไหม เพราะตัวนี้กับตัวเนี้ยสัมประสิทธิ์หน้า d กับตัวห้อย a เนี่ยจะต้องบวกกันได้ห้าสิบใช่ไหม หรือครูสามารถเอา เอ สิบ มาขึ้นได้เหมือนกัน เป็น เอ สิบ บวก สี่สิบ ดี ใช่ไหม เพราะมันต้องบวกกันได้ห้าสิบ เอาล่ะ แต่ไม่ว่าจะขึ้นด้วยตัวไหนสิ่งที่ครูจะต้องหา ก็ต้องเป็น d อยู่ดี แล้วเราจะหา d ได้ยังไง นี่ครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ให้ d มาอยู่ในนี้แล้ว ดังนั้นเอาตัวนี้มาหา d ก่อนนะครับ มาหา d ก่อนจะได้อะไรครับ a สามสิบ เออโทษทีครับ ไม่ใช่ a สามสิบ a สิบ เท่ากับ a หนึ่ง บวก เก้า d นั่นเองนะครับ อ่า a สิบ คืออะไรแทนลงไปคือ สามสิบ เท่ากับ a หนึ่ง ก็คือ สาม บวก เก้า d ย้าย สาม ไปฝั่งนี้เหลือ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ เก้า d ดังนั้น d เท่ากับ สาม ครับ ได้มาแล้ว d เท่ากับ สาม พอเราได้ d เท่ากับ สาม ก็แล้วแต่เลยว่านักเรียนอยากจะมาแทนตัวไหน ครูขอแทนตัวนี้แล้วกัน a ห้าสิบ เท่ากับ a สิบ บวก สี่สิบ d ครับ แบบนี้ครับ แทนตัวนี้เพราะว่าครูชอบเลขที่มันราวๆแบบนี้ที่มัน เต็มสิบนะไอตัวนี้มีสี่สิบเก้าคูณยากเลยนะครับ อ่ะดังนั้น เอ ห้าสิบ ก็จะเท่ากับ เอ สิบ รู้อยู่แล้วก็คือสามสิบใส่สามสิบลงไปบวกสี่สิบคูณ d d คือสามครับก็ตอบสามสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่า เอ ห้าสิบ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองตอบครับ ง่ายมาก ต่อไปข้อห้านะครับ โจทย์ให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้นะครับเฮ้ยไปเร็วหรือเปล่านักเรียนแคปหน้าจอตัวนี้ไว้แล้วก็เอาไปจดนะเพราะว่าช่วงแปดข้อแรกเนี่ยครูจะพาลุยโจทย์รวดเดียวเลยแล้วหลังจากนั้นจะซอยย่อยทีละข้อทีละข้อนะครับ เพราะว่าถือว่าเราเพิ่งเริ่มกันแล้วกันนะจะได้ไม่ขาดตอน ข้อห้าโจทย์ให้หาพจน์ทั่วไปไอ้พจน์ทั่วไปคืออะไรพจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น นั่นเองโจทย์ให้หา เอ เอ็น ง่ายมากเลย อย่างที่ทราบ เอ เอ็น มันก็ต้องติดลักษณะแบบนี้ เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น บวกหนึ่งอะไรประมาณนี้คือจะต้องติด ตัวแปรไว้นะครับ โอเคนะ ดังนั้น โจทย์ให้ เอ หก กับ เอ ยี่สิบ มา สิ่งที่เราจะต้องหาเป็นอันดับแรกก็คือ หา D ก่อนนะครับหา D ก่อนนะ ซึ่ง เอ ยี่สิบ โอ้โหมันให้มาอยู่แล้วใช่ไหม เอ ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ เอ หก บวก สิบสี่ ดี นั่นเองแบบนี้ เอ ยี่สิบ ก็แทนค่าลงไปครับเป็นแปดสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบห้าบวกสิบสี่ ดี นะครับ ต่อเลยนะ ยี่สิบห้าเป็นบวกย้ายมาลบแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดลบยี่สิบห้าลบได้ สิบเอ็ดลบห้าเหลือหกอ่ะเหลือห้าสิบหกเท่ากับสิบสี่ ดี นะครับ โอเคนะสิบสี่มันคูณอยู่ย้ายไปหารนะครับ d ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ สี่ครับ อยากรู้วิธีคิดเร็วไหมครับ วิธีคิดเร็วง่ายมากเลยครับคือ คิดมาก่อนครับคิดมาก่อนอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ดูเฉลยนะครับว่า มันหารกันได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นวิธีการคิดที่เร็วนะครับ มีบทนะครับมีบทนะครับมีบทมาบอกนะครับ อ่ะต่อนะครับไหนๆก็เนี่ยนะครับ d เท่ากับสี่นะครับ หาอะไรต่อครับ จบแล้วเรียบร้อยเราได้ d มาแล้ว เราก็เข้าสูตรเลยเพื่อหาอะไร a n ใช่ไหมปกติ a n ของเราคืออะไร a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d คือถ้าเกิดทำแบบนี้เราก็ต้องมาหา a หนึ่งอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ครูไม่อยากจะมานั่งหา a หนึ่งอีกรอบ ครูก็ใส่สูตรตัวนี้ไปเลยครับ ไม่เอาสูตรนี้เติบเติบเสียเวลา a n เท่ากับเรารู้อะไร เรารู้ a หกครับ เท่ากับ a หกบวก n ลบหก d นั่นเองนะครับ แล้วเราก็แทนค่าลงไปก็คือ a หกก็คืออะไร ยี่สิบห้าบวก n ลบหก d ก็คือสี่ตรงนี้ครับ กระจายสี่เข้าไปนะครับ ยี่สิบห้าบวก สี่ n ลบยี่สิบสี่ครับ ดังนั้นข้อนี้ครับเราได้ว่า a n เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ n บวกหนึ่งครับ ตอบครับ แบบนี้ง่ายเลยใช่ไหมฮะ ข้อต่อไปครับ ข้อ B ครับ ข้อ B ก็ทำเหมือนกันนะครับ ข้อ B ก็ทำเหมือนกัน หา D ก่อนนะครับ หา D ก่อน โอเคนะ ก็เข้าสูตรเลย เรารู้ A สิบห้า เรารู้ A สิบ ดังนั้นก็ได้เป็น A สิบห้า เท่ากับ A สิบ บวก ห้า D แบบนี้ แทนค่าลงไปก็คือลบสามสิบสี่เท่ากับลบสิบเก้าบวก ห้า D สิบเก้าเป็นลบย้ายไปบวกฝั่งนี้ลบสามสิบสี่บวกสิบเก้าก็เป็นลบสิบห้าเท่ากับ ห้า D ดังนั้น D ตอบลบสามเฮ้ยคิดเร็วไปไหมเนี่ย หวังว่านักเรียนจะทันนะครับ เพราะว่ามันไม่ยากนะครับ แล้วก็เข้าสูตรหา a n ได้เลย a n เท่ากับเท่าไหร่นะ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d ใช่ไหม แต่เราไม่หาครับ เรามาหาสูตรนี้เลย a n เท่ากับเท่าไหร่ฮะ a สิบใช่ไหมเราเห็นสิบ บวก n ลบสิบ d แบบนี้ แทนค่าลงไปครับ a สิบคืออะไรคือลบสิบเก้าบวก n ลบสิบคูณกับลบสาม กระจายลบสามเข้าไปฮะลบสิบเก้าบวกโทษทีครับลบ สาม n บวกสามสิบครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ a n เท่ากับเท่าไหร่ฮะ สิบเอ็ดลบ สาม n ครับ ตอบครับตัวนี้ครับ ง่ายมากนะครับง่ายสุดๆไปเลยนะครับ ข้อต่อไปข้อหกนะครับ นี่รีบเลยนะเหมือนรีบใช่ไหม กลัวเวลาไม่พอครับกลัว ไม่ทันนะครับ ข้อหก ลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งมีพจน์ที่สี่สิบสองเท่ากับลบเก้าสิบห้าและผลต่างร่วมเท่ากับลบห้าส่วนสองจงหาพจน์ที่ห้าสิบสี่ของลำดับเลขคณิตชุดนี้ โอ้โหง่ายเลย คือให้มาตรงๆเลยอะข้อนี้ ลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งมีพจน์ที่สี่สิบสอง a สี่สิบสองเท่ากับลบเก้าสิบห้า ผลต่างร่วมก็คือ d นั่นเองเท่ากับลบห้าส่วนสองโอ้โห จงหา a ห้าสิบสี่ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย a ห้าสิบสี่คือ a สี่สิบสองแล้วก็บวกกับอะไรฮะ บวก สิบสอง d นั่นเองครับอะไรจะง่ายขนาดนั้น a สี่สิบสองก็ลบเก้าสิบห้าบวกสิบสองคูณลบห้าส่วนสองครับ ไอ้สองตัวนี้ก็ตัดได้หกใช่ไหม หกลบห้าก็เป็นลบสามสิบใช่ไหมลบเก้าสิบห้าลบด้วยสามสิบข้อนี้ต่อ a ห้าสิบสี่เท่ากับลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอบครับง่ายจริงๆนะครับ ข้อต่อไป ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งมีพจน์ที่สิบเก้าเท่ากับลบสามสิบสอง a สิบเก้าเท่ากับลบสามสิบสอง ผลต่างร่วมเท่ากับลบสองผลต่างร่วมคืออะไร ก็ d นั่นเองครับ d เท่ากับลบสองจงหาพจน์ที่หนึ่งโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้นหา a หนึ่งนะ ก็เข้าสู่เลยเหมือนเดิมคือ a สิบเก้าเท่ากับ a หนึ่งบวก สิบแปด d ใช่ไหม ก็แทนลงไปคือลบสามสิบสองเท่ากับ a หนึ่งบวกสิบแปดคูณลบสอง ลบสามสิบสองเท่ากับ a หนึ่งลบสามสิบหกย้ายสามสิบหกไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น a หนึ่งเท่ากับสี่ครับ ตอบครับ ง่ายจังเลยใช่ไหม และข้อสุดท้ายครับทิ้งท้ายด้วยโจทย์ข้อนี้ครับ โอเน็ต สี่เก้า นะครับโจทย์ข้อนี้ดีมากเลยนะ เอาล่ะ อย่างที่ทราบ ถ้า ข้อนี้มันเป็นโจทย์ที่อาจจะต้องคิดลึกนิดหนึ่งคือคิดแบบตื้นๆไม่ได้นะข้อนี้ เริ่มเลย ผลบวกและผลคูณของสามพจน์แรกของลำดับเลขคณิตที่มี d เป็นผลต่างร่วมอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรไอ้ตัวเนี้ยก็คือนิยามเท่านั้นเองคือกำหนดว่า d เป็นผลต่างร่วม มีค่าเท่ากับสิบแปดและเอ้ยสิบห้าและแปดสิบหมายความว่าผลบวกเนี่ยคือสิบห้าและผลคูณคือแปดสิบตามลำดับโจทย์ถามหา d กำลังสองครับ ง่ายเลย มันมีสามตัวใช่ไหมมันมีสามตัวสามพจน์แรกบวกกัน ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม เท่ากับเท่าไหร่สิบห้าครับ ตัวที่สอง เอ หนึ่ง คูณ เอ สอง คูณ เอ สาม เท่ากับ แปดสิบครับ สองสมการสามตัวแปรนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเราต้องใช้ความสัมพันธ์รูปแบบที่มันมีอยู่นะครับ เริ่มเลย เราก็แค่เปลี่ยน เอ สอง เนี่ย เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เอ สอง เรารู้อยู่แล้วก็คือ เอ หนึ่ง บวก D นั่นเองครับ เอ สาม เราก็รู้อยู่แล้วก็คือ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี นั่นเอง เท่ากับสิบห้าครับ ถอดวงเล็บได้เลยเพราะว่าหน้าวงเล็บเป็นบวกดังนั้นเอา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มาบวกกันจะได้เป็น สาม เอ หนึ่ง บวกกับ d บวก สอง ดี บวกได้เป็น บวก สาม ดี เท่ากับ สิบห้า ครับ และเราจะได้ เอ หนึ่ง เห็นไหมโทษทีข้ามขั้นตอนไปนิดนึงเอาสามหารตลอดเห็นไหมเอาสามหารตลอด เราจะได้ เอ หนึ่ง บวก d เท่ากับ ห้า ครับได้มาแล้ว เอ หนึ่ง บวก d เท่ากับห้า ถามถามหน่อย เอ หนึ่ง บวก d เนี่ยเราคุ้นมันไหม มันคืออะไร เอ หนึ่ง บวก d ก็คือ เอ สอง นั่นเองใช่ไหม เอ หนึ่ง บวก d ก็คือ เอ สอง โอเคนะ เริ่มเลยดังนั้นฝั่งนี้ครูก็เอามาเขียนใหม่เป็น เอ หนึ่ง คูณกับ เอ หนึ่ง บวก d จริงๆ เอ สอง ตัวนี้สามารถแทนเป็นห้าได้เลยแต่ยังไม่แทนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาแทนทีหลัง คูณกับ เอ หนึ่ง บวก d คูณกับ เอ สาม เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เท่ากับ แปดสิบ ครับแบบนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ก้อนเนี้ยคือห้าใช่ไหมก้อนเนี่ย คือห้า เอ หนึ่งบวก d คือห้า ดังนั้นขอแทนลงไปก่อนเลยแล้วกันก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง คูณกับ ห้าแล้วก็คูณกับเนี่ย เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เนี่ย ขอแยกให้ดูชัดๆ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ก็คือ เอ หนึ่ง บวก d บวก d ใช่ไหม ซึ่ง เอ หนึ่ง บวก d ไอ้ก้อนเนี้ยคืออะไรก็คือห้านั่นเอง ดังนั้นครูก็จะขอแทนตัวเนี้ยด้วยห้าบวก d ครับ แบบนี้ครับ ทันไหมครับ ตรงนี้นี่คือช็อตสำคัญเลยห้าบวก d เนี่ย ห้าบวก d เท่ากับแปดสิบ อ่า เอาล่ะทีนี้ เราก็เอาห้าหารตลอดได้สิบหก เราก็จะได้หน้าตาของมันก็คือ เอ หนึ่ง คูณกับห้าบวก d เท่ากับสิบหกครับแบบนี้ เอาละ ยังไม่จบครับ มันยังติด เอ หนึ่ง อยู่เห็นไหมดังนั้น โจทย์ถามหา d ใช่ไหมโจทย์ถามหา d กำลังสองเราจะต้องเปลี่ยน เอ หนึ่ง ให้อยู่ในรูปของ d ดังนั้น เอ หนึ่ง ให้อยู่ในรูปของ d เนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ย้าย d มาอีกฝั่งหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ ห้า ลบ d นั่นเอง แทนค่าลงไปเลย เอ หนึ่ง ก็คือห้าลบ d คูณกับห้าบวก d เท่ากับสิบหก อ่ะ ขอ copy หน้านี้ไปหน้าถัดไป มายังอ่ามาแล้วนะครับ เอาละ พอถึงตรงนี้คุ้นแล้วใช่ไหมห้าลบ d คูณห้าบวก d ก็คือ อะไรฮะผลต่างกำลังสองใช่ไหมก็คือห้ากำลังสองลบ d กำลังสองเท่ากับสิบหกเฮ้ยโผล่มาแล้วนี่ไง d กำลังสองโผล่มาแล้ว d ติดลบย้ายไปฝั่งนู้นกลายเป็นบวกครับสิบหกมันเป็นบวกย้ายกลับคืนมาแสดงว่า d กำลังสองอยู่ฝั่งนี้ห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้าลบสิบหกครับ d กำลังสองเท่ากับเก้าครับ ข้อนี้ตอบ เก้า ง่ายสุดๆไปเลยตอบข้อสามนะฮะ เอาละครับ สำหรับเนื้อหาตรงนี้ก็จะถึงแค่ข้อแปดนะครับข้อเก้านี่คือคลิปต่อไปนะครับ ต่อเลยครับนักเรียน